สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ พบกันช่องไชยาบ้านนาขาม ตอนนี้ยายากับตาชัยกำลัง
สวัสดีครับ กินข้าวอยู่ครับผม
เช้าเมื่อยกินข้าวพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเช้าประมาณจักโมงเนาะนี่ ประมาณ
2 โมง
2 โมงแล้วบ่
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้เนาะ
บ่ได้เบิ่งเวลา
มันอากาศหนาวเนาะ มันบ่ คือบ่สาย
นี่พี่น้อง อาหารก็เอามาเด้อ กินง่าย
ๆ ทอดเนื้อ ทอดปลาหมึก ปลาหวานครับ <laughs> กินสิเบิดแล้วล่ะ
หิวแฮง เมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย มื้อกินแบบง่ายๆ เลย แจ่วก็บ่มี
ปาท่องโก๋ครับ มาจากตลาด
ตาชัยไม่ได้ตำแจ่วเลย
ตำอยู่เอาไว้บ้าน
ฟ้าวมาพี่น้องเอ้ย ยามมันสาย
ก็แซ่บอยู่ครับ กินข้าวกับเมีย
แซ่บ
เบิ่งหน้ายายาไปนำก็แซ่บอยู่ หวานอร่อยสิเบิดติ๊บเลย
อาหารไม่แซ่บ แต่เมียแซ่บแล้วว่ะ ดูหน้าเมียแล้วก็แซ่บไปด้วย บ่หลิ้นนะพี่น้อง เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย เสียงอะ
แซ่บอยู่ครับ บรรยากาศในสวนเนาะ
กินอยู่สวนพี่น้องเอ้ย
ของในสวน
กินอยู่ป่า ยังไงก็แซ่บ
กินข้าวป่ามันมาแซ่บด้วยครับ บรรยากาศดีครับ มาใช้หญ้าสวนมะเขือเทศที่เขาครับ มันชีวิตประจำวันตอนเช้ามาจากตลาดแล้วก็ออกมา เป็นจักชั่วโมง 2 ชั่วโมงแหละพี่น้อง เฮาก็ได้มื้อละสองสามแถวเนาะ
สองสามแถว
มันก็บางไปแล้วก็บ่ค่อยมีหญ้าปานใดเด้อ แปนอยู่ครับ เสียไปเรื่อย
ฝั่งทางเสียมันนี่บ่ค่อยมีหญ้าดอก แต่ว่าในหลุมมันก็ยัง แต่ว่าในหลุมมันมีอยู่
บางต้นเนาะ
แต่ว่าเลาะคูเขาบ่ค่อยมี
เสียอยู่เรื่อยอยู่ก็บ่ค่อยมีดอก เสียหลายรอบไปทางนี้เนาะ เขาเสียกลางมันเนาะ
หลายรอบ
เสียหลายรอบแล้ว เลยได้หญ้าในหลุม
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เฮาเด้อพี่น้องเด้อ ตาชัยกับยายา ช่องไชยาบ้านนาขาม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
น้องใหม่ ช่องน้องใหม่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้องใหม่ดอก ตั้งมาโดนแล้วล่ะ
ชาวไร่ชาวนาชาวสวน
<laughs> ชีวิตบ้านๆ ฝากติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเฮ็ดเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเฮานี่แหละพี่น้อง ชีวิตประจำวัน เกษตร
เฮ็ดไร่ไถนาเนาะ เฮ็ดสวน
ทำไร่
ปีนี้ลงบักเขือ
ชาวสวน
ราคาบักเขือก็บ่แพงครับ จักสิลุบจักสิได้ครับ ลงทุนไปหลายเติบแล้ว
สวนนี่ลงทุนสวนแรก ลงทุนหลายหลายพี่น้อง เกือบแสน
หลายครับ บักเขือเทศหมื่นต้น
เฮาปลูกหลายพร้อมเนาะ
ปลูกหลายพร้อม เพราะว่าเฮายังบ่มีหยัง ขลักก็ได้จ้างครับ เชือกก็ได้ซื้อ ท่อก็ได้ซื้อ ซื้ออุปกรณ์เนาะ
จ้างตัดไม้ตัดหลักนะก็เบิดกอไผ่อยู่สามกอพี่น้องเอ้ย
แล้วก็แท็งก็ได้เฮ็ดใหม่ ระบบน้ำ วางใหม่เบิดครับ
ใหม่เบิดทุกอย่าง
ก็เลยตีรวม แต่ว่ามันก็ใช้ประโยชน์ได้หลายเทื่ออยู่ดอกเนาะ ใช้ประโยชน์ได้นานอยู่ พวกแท็งพวกหยังก็ใช้ได้
พวกไม้พวกหยังเฮาเก็บไว้ดีก็ใช้ได้ไม้ปลวกกิน
เก็บไว้ก็ใช้ได้ แต่ลงทุนทีแรกมันลงทุนหลาย
ลงทุนหลาย เฮาจ้างทุกอย่าง
มื้ออื่นก็จ้างป้ามาลกเนี่ย อันเก็บแหนงครับ มื้ออื่นนี่ ก็เฮ็ดให้เก็บแล้วครับ ประมาณปลายเดือน ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
มื้ออื่นก็สิจ้างเขาเจ้ามามัดแหนงอีกพี่น้อง
ก็คือว่ามันเก็บง่ายเนาะ
เพราะว่าใกล้สิได้เก็บแล้ว จ้างเก็บอีกเทื่อนี้กะ
จ้างมื้อนึงครับ
จ้างจักมื้อนึง พอบางๆไปเนาะ พอเวลาเฮาเก็บ
พอมันบ่ตกแฮง
เวลาเฮาเก็บหมากมันให้มันได้เก็บง่ายนะพี่น้อง ทีนี้ก็จะพอหยุดแล้ว เราลงทุน
ลงทุนไปเยอะแล้ว
ทุนไปหลายแฮงวะ ได้ส่ำใดกะเอาบัด
อิ่มแล้วครับ ตาไส้ กินแบบบ่มีผักครับ มีแต่เนื้อกับปลา
ฟ้าวแฮงพี่น้องเอ้ย ผักก็บ่ได้ลวก แจ่ว
ใส่มาอยู่มื้อเช้า
แจ่วก็บ่ได้เอา ฟ้าว พากันฟ้าวมาแต่เช้า
มาสายมาแดดก็ฮ้อนอยู่เนาะ
แดดฮ้อนอยู่
ฮ้อนอยู่เด้นะ ฮ้อนอยู่ ถ้าแดดออกมา ว่าสายก็บ่สายครับพี่น้อง นี่โซลาร์เซลล์มาทำงานอยู่ <laughs> แดดยังบ่ออกปานใด
แดดยังบ่แฮง น้ำยังบ่ไหลเลยมัน
โซลาร์เซลล์ยังนิ่งอยู่ครับมัน
ยังนิ่งอยู่ ตะเว็นยังบ่มาครับ
ยังบ่ไหลเลย ยังบ่ถืกแผ่นเพิ่น
ยังไม่เริ่มทำงาน
ยังบ่ถืกแผงโซลาร์เซลล์ ปาท่องโก๋ก็มีครับ ตามด้วยปลาตังโก
อาหารแบบด่วนเลยมื้อนี้
แถมด้วยนี่เป็นมีนมให้พร้อม จิ้มนมด้วย
นมด่วนเลย ผักก็บ่มีจักเส้น
นี่ครับเปล่ากินหยังก็แล้วครับ
ตอนเที่ยงกับตอนแลงค่อยว่าใหม่ กินข้าวแล้วก็สิพากัน ลง ไปเสียหญ้าพี่น้องเอ้ยพอได้ตื่ม
มื้อนี้เขาเจ้าก็สั่งเม็ดบักแตงสิได้เม็ดบักแตงมาให้เขาเจ้าอยู่ครับ พี่ลูกสวนมาอย่าปลูกเนาะ
อ๋อเพราะว่าเขาเจ้าสิ ฟ้าวปลูกเนาะ ลูกชายก็บ่ไปส่งให้มีแต่ว่าเพิ่นฟ้าวไป ไปส่งเขาเจ้าให้เพราะว่าย้านเขาเจ้า
ถ้าเราเอาไปไว้เพิ่นก็ได้ปลูกไว้เนาะเขาก็มีของแก่ มีของขึ้นรถ นี่ถ้าปลูกซ่าเราก็บ่ได้ของไปขายครับ
มื้อนี้บ่สายปานใดมื้อนี้ เอาหมูแดงไปส่งเขาเจ้าพร้อม
เมื่อสายไปเลยทั้งหลานพร้อม
เพื่อไปสวนเขาเจ้า อืม
โซเชียลทำงานเหรอครับ จะหาไหล
ได้ยินเสียงน้ำแล้ว แสดงว่าโซลาร์เซลล์ทำงาน อืม ได้กินข้าวแล้วเช้าดีเมื่อยพี่น้องเหมือนกำลังกลับคืนมา
อันใช่กับบ่เห็นหน้านะครับกินข้าวไม่แห้ง <laughs> ก็เลยเป็นชาวนา ตะกี้ก็เป็นพ่อค้าเนี่ยชาวนาเนี่ย อันนี้นักมาทางเฮ็ดไร่สวนเฮ็ดนาล่ะครับลูกชายไปแทน
ช่วงนี้ตาชายเป็นพ่อค้าไปด้วย เป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนาไปด้วย
ไปเป็นลูกน้องเพิ่นครับเลยเนี่ย
ไปนำ
<laughs> ขายผักก็ได้ไปซอยงานเพิ่น เพิ่นเป็นผู้ซื้อของมาขาย คนซื้อของมาขายไปส่งของในเมืองพร้อมนะ ก็ยากๆอยู่สวนครับเลย อยู่น้ำไร่น้ำนา
นำไร่นำนาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปเรื่อย
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงเมียครับ นี่อะไรเสียบซื้อมาย่าๆกิน <laughs> เนี่ยบ่แซ่บก็บ่ซื้อมาให้เมียกินเด้ให้เราบ่อยาก เนี่ยแซ่บๆเรากินแล้วก็มีแห้งเลย
แล้วก็อ้วนเอาอ้วนเอาล่ะ แล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อ กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮา ช่องไชยาบ้านนาขามได้ทำคลิปต่อไป ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย เฮงๆ ปังๆ ทุกคนเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า